เราจะถามเรื่องคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชก่อนพลังประชารัฐ สวัสดีครับคุณไผ่ลิกค์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สรยุทธครับน้องไบร์ทครับ
ครับตกลงได้รายชื่อสักกี่คนแล้วคุณไผ่ฮะ
ครบหมดครับ
ครบหมดนี่คือสสพลังประชารัฐหมดเลยเหรอ
ครบหมด
ไม่ใช่ครับ
กรรมการบริหาร
กรรมการบริหารและสสพรรคพลังประชารัฐครับ
ได้ครบเลยเหรอฮะ
ครับ ครบครับครบครับ
ขาดลุงป้อมมาอย่างน้อยใช่ไหม
ก็อันนั้นเราส่งให้ที่ท่านอยู่แล้วฮะเราส่งให้เราคือก่อนเอาในเบื้องต้นเนี่ยนะก่อนทำเราก็ได้กราบเรียนแล้วทำอะไรเราก็บอกก่อนแล้วครับ
อ๋อ ต้องเรียนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก่อนถูกไหมฮะ
ต้องเรียนก่อนครับก็เราจะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ครับ
แล้วท่านว่ายังไงฮะ
ก็เป็นมาตรการนะครับวันนี้ก็ได้เดี๋ยววันนี้พูดคุยกันแล้วก็ เราก็คิดว่าถ้าพูดคุยกันไม่รู้เรื่องก็คงต้องใช้อย่างนี้เพราะด้วยการที่เราต้องทำอย่างนี้อย่างแรกเลยนะ
อืม
มันเป็นเพราะว่า เขาไม่ได้มีเป็นกรรมการหรือว่าเป็น ผู้บริหารอยู่แล้วหรือแล้วก็ไม่เป็นสสด้วยเขาเป็นแค่สมาชิกเฉยๆนะครับครับผม
อืม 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 อืมอืม คือ ในหนังสือที่ลงชื่อแล้วทำถึงท่านหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรเนี่ย เราขอให้ท่านหัวหน้าทำอะไรยังไงฮะคุณไผ่ครับ
เราไม่ได้เราคือก่อนทำก่อนจะร่างขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราได้บอกแล้วว่าเราจะทำอะไรอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่เป็นบอกท่านมาให้ท่านทำอะไร
อืม
นะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนเป็นหนังสือว่าเป็นหนังสือจะขับเลยมันไม่ใช่บอกว่าท่านต้องทำแบบนี้ไม่ใช่ครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
ครับ
หมายถึงว่า อาจจะดำเนินการขับคุณสามารถออกจากสมาชิกพรรคอย่างนั้นเลยใช่ไหม
คือหนังสือขับออกเลยครับ
ฮะ
ขับออกเลยครับถ้าอันนี้ต้องพูดก่อนว่า มันทำเนี่ย ทำเพื่อที่จะขับออกแล้วแต่เพียงแต่ว่าจะใช้ไม่ใช้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อ๋อ ก็คือสมาชิกที่เป็นสสกับกรรมการบริหารพรรคร่วมกันเข้าชื่อ เพื่อให้ขับนายสามารถออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ใช่ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดวันนี้พูดคุยกันแล้วเขาปรับตัวเปลี่ยนใจอาจจะพิจารณาก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับผม
อ๋อบทสรุปไปอย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นลงชื่อกันเรียบร้อยลุงป้อมไม่อยู่เนี่ยครับคุณไผ่ครับ
ครับผม มันตั้งแต่เมื่อวานครับลุงป้อมไปวันนี้
อ๋อตั้งแต่เมื่อวาน แล้ววันนี้จะเกิดอะไรขึ้นต้องการให้เขาถ้าเกิดจะไม่ให้ขับเนี่ยต้องทำอะไรยังไงคุณไผ่
ก็หยุดการที่ทำให้ สังคมเข้าใจผิดนะครับในการทำงานของเรา
อืม อืม อืม
ในฐานะ พรรคพลังประชารัฐและในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล
อืม อืม
โดยการนำของท่านพล นายกนิดเนี่ยครับท่านเศรษฐาครับ
อืม อืมอืม
ครับผม
ก็คือเขาให้ร้ายรัฐบาลถูกไหมฮะ
คือเขาไม่ได้ให้ร้ายรัฐบาลครับ
อืม
พี่สรยุทธครับ
คือ
คือถ้าเขาไปวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเนี่ย
อืม
ผมว่ารับได้นะ
อืม
ถ้าผิดถูกตรงไหนเราต้องรับฟัง
อืม
แต่เขากำลังมาตีปี๊บบอกว่า รัฐบาลกำลังจะล่มสลายนะกำลังจะโดนยุบนะแล้วเขาจะดึงคนเข้ามาแล้วเขาจะตัดตั้งรัฐบาลแข่งเนี่ยผมว่าพี่ยุทธรู้อยู่แล้วครับว่าผมกำลังหมายถึงว่าอะไร
อืม อืม อืม
และมันไม่ควรทำในการเมืองถ้าผมถามว่าแล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ยต่อไปเราจะจัดตั้งรัฐบาลใครจะมาร่วมกับเราอะ
อืม อืม
เราคอยแทงหลังเพื่อนอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับผม
คือ การกระทำนี้ไม่เหมาะกับสถานการณ์เป็นพรรคร่วมรัฐบาลพูดง่าย
พี่ยุทธว่าเหมาะไหมครับ
ๆ ก็คือในขณะที่รัฐบาลเดี๋ยวศาลรัฐธรรมนูญจะรอวินิจฉัยคุณเศรษฐาแต่ทางนี้บอกเลยเดี๋ยวเตรียมเอาไว้เลยจะให้หัวหน้าพรรคของพลังประชารัฐเป็นนายกแล้วจะมีใครมาสนับสนุนเปิดตัวผู้สมัครอะไรต่างๆถูกไหมฮะ
ผมกราบเรียนอย่างนี้ฮะ
อืม
คนยังไม่ตายเลยครับจะไปคุยเรื่องจัดงานศพมันทำได้ไหมครับ
อืมอืมอืม มันมีส่วนว่า
แล้วผมก็
มันมีส่วนว่าจะกระทบกับการร่วมรัฐบาลด้วยใช่ไหมคุณไผ่ลิกค์ถามตรง
และ ก็ ถ้าผมว่ามีส่วนนี่ครับก็ไม่ได้สมควรทำฮะ
ๆอืม
มันเรื่องอย่างนี้มันไม่ควรทำแล้วผมอะสิ่งที่เขาทำอะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ถ้าสสหรือมีคนรู้ในพรรคเนี่ย ที่ไม่ออกมา
อืม
ผมถามหน่อยว่าเขาจะออกมามีลายหลุดแบบนั้นออกมานะครับเขาจะวิจารณ์กันอย่างนั้นนะครับ
อืมอืม
แสดงว่ามีคน ส่วนใหญ่มากๆเนี่ยที่เป็นสสอยู่ไม่มีใครรู้เรื่องเลย
อืม
ครับมันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้ออกมานี่คือประเด็นที่หนึ่ง
อืม อืม
ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือเรื่องที่สำคัญที่เราออกมาพูดก่อนเนี่ย
อืม ครับ
คือการทำงานของพรรคพลังประชารัฐวันนี้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยทำนโยบายดีๆลุงป้อมดูแลเรื่องน้ำจนวันนี้
อืม
ระบบน้ำเนี่ยดีขึ้นเยอะมาก
อืม
สองเราทำสปก.เป็นโฉนดตอนนี้มันเหมือนครึ่งใบเราก็จะทำให้เต็มใบ
อืม ครับ อืม
นะครับและอีกที่สำคัญคือไร่ละพันเนี่ยเราก็ทำมันก็เป็นส่วนของเราและบัตรประชารัฐ
อืม
พี่สรยุทธลองย้อนกลับไปตอนนั้นทุกคนก็บอกว่าเป็นของตัวเองเราแย่งกันมาจนชาวบ้านส่วนหนึ่งที่เลือกเรามาทำให้เรามี40 สสเนี่ย
อ่า
ก็ต้องเชื่อว่าบัตรประชารัฐเป็นของเรา
อืม
แต่วันนี้คุณกำลังจะมาบอกว่าเราทำงานตามเขา ซึ่งในยะทางการเมืองเรารู้อยู่แล้วว่าพรรคไหนอะไรยังไงแต่ผมถามว่ามันทำได้เหรอครับ
อืม อืม อืม
อันนี้คืออีกประเด็นสำคัญและประเด็นที่สำคัญที่สุดอีกประเด็นก็คือการที่เขาเปิดตัว
อืม อืม
อะไรสักอย่างเนี่ยแหละของเขาอะ
อืม อืม
แล้วมันมีพื้นที่ของใครของมันณ
อืม
พื้นที่นั้นก็มีคนทำงานอยู่
ครับ
ในสสหลายคนที่เขาเปิดตัวมันมีในจังหวัดสระบุรีมีจังหวัดภาคใต้เนี่ยคนที่ทำงานตรงนั้นเขาแจ้งกลับมาว่าเขาไม่โอเคกับคนอย่างนี้คนที่เข้ามา
อืม
แต่คนที่โอเคก็มีนะแต่ไม่ใช่เขาเปิดทั้งหมดแล้วมันจะไม่โอเคทั้งหมดแต่พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ ผมถามหน่อยว่ามันสมควรกระทำไหม มันต้องบอกกันก่อนไหม
คือของพลังของพรรคเราเนี่ยมีแคนดิเดตอยู่แล้วในพื้นที่บางพื้นที่ถูกไหม
ไม่คือคนที่เลือกตั้งครั้งที่แล้วครับเขาก็ยังทำงานอยู่
เออ
บางคนมาเป็นผู้ช่วยบางคนมาเป็นที่ปรึกษาบางคนนู่นเป็นอย่างนี้และบางเขตบางจังหวัดที่เขาเปิดตัวเรารู้อยู่แล้วว่าจะลงจังหวัดไหนเนี่ย
อ่า เออ
พอเปิดตัวมาเนี่ยมันมีคนที่เป็นสสอยู่แล้วที่ในอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาทำงานอยู่
อืม ครับ
มันขบกันอยู่อะฮะ
เออ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้คือส่วนสำคัญและสิ่งสำคัญที่สุดพอยิ่งพูดไปเนี่ยจริงๆอะถ้าผมไม่ออกมาเขาก็คงไม่ได้ดังขนาดนี้
อืม
คนก็คงไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้แต่พอผมออกมาพูดเราก็ไม่อยากจะพูดเราก็พูดเบาๆนะครับ
ครับ <chuckles> เออ
แล้วพอพูดกลับกลายเป็นแทนที่จะหยุดหรือเบาลงจะไปเดินทางอื่นกลับพูดหนักขึ้นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีลูกหลาน40 สวจะมีนู่นวันนี้คุณเหมือนคุณมาอยู่ดีๆคุณมาแก้ผ้ากลางอากาศว่าเฮ้ยผมทำมาเองทั้งหมดคุณทำได้ไงอ่ะ
อ่า อืมหมายความว่ายังไง
หลักการมันไม่มี
คือคนสงสัยพูดตรงๆสงสัยลุงป้อมอยู่แล้ว ที่คุณทักษิณเคยพูดอะประเด็นว่า ใครอยู่เบื้องหลัง40 สวแล้วจู่ๆจะมาเปิด ลูกหลานสวก็เลยทำให้ระแวงว่าเอ็นดีลุงป้อมอยู่เบื้องหลังอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
คือตลอดเวลาเนี่ยพวกเราก็บอกว่ามันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นแล้วผมก็ไม่เห็นแล้วเราจะมีอะไรลุงป้อมก็ไม่เคยออกมาอยู่ดีๆคุณมีสิทธิ์อะไรออกมาแล้วมาบอกว่าเอ้ยมันใช่
อืม ครับ อืม เออ
มัน
อืม
ซึ่งผมว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะ
อืม
ครับ
คือคุณไผ่ยืนยันว่าลุงป้อมไม่ได้อยู่เบื้องหลังสว40คนที่ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยว
แล้วมันก็ไม่ได้ เท่าที่ผมรู้ผมว่าไม่เกี่ยวครับ
เออแต่นี้คุณสามารถมาทำนี้ก็เลยทำให้คนไปเข้าใจหวาดระแวงกันไปทำนองนั้นถูกไหม
พี่ว่าอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เออ ก็ยิ่งทำให้คิดเอานี่มาเคลื่อนไหว แล้วยิ่งจะมาเปิดตัวจะดึงคนโน้นคนนี้มา เดี๋ยวถ้าเกิดผลเป็นลบกับนายกนิด กลายเป็นว่านี่ทางนี้เตรียมตัวแล้วเอาลุงป้อม
มันไม่ใช่
ก็เลยจะทำให้หวาดระแวงไปกันใหญ่เลยอย่างนั้นใช่ไหม
มันไม่ใช่แค่นั้นด้วยครับถ้าเราจะพูดทางหลักการทางการเมืองจริงๆเนี่ยผมถามหน่อยว่าถ้าเรารู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญออกมาเหมือนที่เขาพูดเนี่ย
อืม อืม อืม
เดี๋ยวสังคมก็จะเกิดข้อสงสัยขึ้นมาอีกว่าเฮ้ยศาลรัฐธรรมนูญเป็นธรรมปะเนี่ย ระบบมันจะพังไปทั้งหมดเมื่อวานเนี่ยที่ผมดูข่าวจริงๆพี่น่าชวนผมไปมั่งนะ
อ่า
เขาพูดเลยว่า
90 นะก้าวไกลโดนยุบแน่
เฮ้ยจะออก 90เจ้าก้าวไกลต้องออกเฮ้ยนี่คุณครอบงำแน่นอน
อืม
แล้วบ้านเมืองจะอยู่ยังไงฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วผมก็ไม่เชื่อด้วยว่าจะมี4
อืม
7 70 คนจากก้าวไกล
อืม
มาโหวตวันนี้ก้าวไกลเขาผมคุยกับ ทางก้าวไกลเราทำงานด้วยกันเนี่ยเราก็ได้คุยกันเนี่ย
ครับ ก็คุยกันได้สสคุยกันได้อืม
เขาก็เขา วันนี้เขาไม่นี่แล้วครับเขาไม่มาร่วมรัฐบาลหรอกเขาหวังครั้งหน้าเป็นเต็มๆแล้ว
อืมอืมอืม
เขาเดินอย่างนั้นแล้วครับแล้วคนที่ออกมามันก็มีบริบทที่ว่า
อืม
สอบไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องถ้าจะเอาอ่ะใครก็ต้องไปเลือกคนคุณยิ่งพูดเนี่ยมันทำให้สิ่งที่คุณพูดเกิดขึ้นยากขึ้น
อืม อืมอืม
ครับผม
อ๋อยิ่งพูดก็ไปเปิดไตหมดเลยประมาณนั้นใช่ไหม
คุณเล่นไพ่กันอยู่เนี่ยคุณบอกเลยได้ไหมล่ะคุณถืออะไรอยู่แล้วคุณจะไปเล่นคุณเล่นก้าวเกคุณบอกหมดเลยว่าโอ๊ยคุณมีไพ่นู้นไพ่นี้คุณจะทำอย่างนู้นอย่างนี้
อืม
หรือเล่นดัมมี่มันทำได้อะครับ
อืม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  เพราะฉะนั้น ในนามของสมาชิกที่เป็นสสกับกรรมการบริหารเห็นว่าคุณสามารถทำให้พรรคเสียหายเหรอ
เสียหายเสียหายครับ
อืมอืมอืม แล้วก็เลยทำหนังสือถึงหัวหน้าพรรคอย่างที่บอกไปเนี่ยท่านี้คุณไผ่รู้จักกับคุณจ๊อบไหมคุณสามารถไหม
ก็เคยเจอกันครับผมไม่ได้ออกมาเนี่ยเพราะความเกลียด หรือเพราะมีปัญหาอะไรกับเขาหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน
อืม อืม
เมื่อวานผมออกรายการหลายๆรายการเนี่ย
อืม
ผมก็ประนีประนอมนะฮะ
อืมอืมฮะ
คือผมก็เข้าใจทุกอย่าง
ครับ
แล้วเราก็พยายามทำให้มันจบให้มันสวย
อืม
ก็คือไม่ได้
อืม
มีอะไรฮะ
อืมอืม
จริงๆแล้วที่ออกมาครั้งแรกเนี่ยเราก็พูดเบาๆสไตล์ผมมันก็จะเป็นยังไงก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าเราเบามาก
อืม อ่า อืม
ครับแต่พอเบาปุ๊บ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เขาหนักแน่นเลยนะไปที่สภาเลยนะ
ก็ยิ่งต้องทำให้ขับไงฮะก็คือเบาแล้วถามแล้วเตือนแล้ว ทำทุกอย่างแล้วมันต้องมีขั้นตอนนะฮะมันต้องมีขั้นตอนเราก็ไม่ได้มาถึงปุ๊บเห็นอันแรกปุ๊บปลดเลยอย่างนี้ผมว่าวันนี้แล้วเขาก็ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อืม อืม อืม
เขาพูดแรงเขาพูดไม่ถูกอ่ะผมว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะมันก็ผมถึงบอกว่าการกระทำเหมือนไล่คนในพรรคอ่ะ
อืม อืม อ่า อืม
วันนี้เมื่อวานนั้นที่เขาพูดตรรกะตัวเลขมารู้สึกจะได้251ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
251แต่ผมถามว่าเขาไล่40คนน่ะออกเนี่ยมันจะได้251ไหมล่ะ
อืม อืม <laughs>
ถูกไหมฮะ
เออเออ ก็คือไม่ได้เอาด้วยกับเขาไอ้สูตรของเขาที่รวมตัวเลขว่าก้าวไกลจะมา70รวมแล้วกลายเป็น211เนี่ยถูกไหม
ผมว่าอย่างเก่งครับ10 คน20 คนถ้ามี
ทีนี้ คือด้วยความเคารพนะคุณไผ่นะ เขาก็นี่โพสต์นำเสนอนะลุงป้อมเนี่ยโทรหาเขาโทรหาเช้าหาเย็นเลยนะ
ผมลุงป้อมก็โทรหาผมนะครับ ลุงป้อมก็โทรหาผมนะครับ แล้วผมทำลุงป้อมก็ไม่ได้โทรมาห้ามนะครับ
เออ
ครับแล้วก็ผมทำอะไรก็บอกกันหมดนะฮะ
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าโทรไปอาจจะโทรไปคุยเรื่องอื่นก็ได้นะครับ
ไม่คุณไผ่ไม่เชื่อแล้วเขาบอกลุงป้อมโทรมาบอกเขาเลยนะว่าไม่มีใครปลดมันได้หรอก
ไม่ต้องห่วง
ผมไม่ได้ยินจากหูผมก็ไม่เชื่อผมรู้สไตล์นายอยู่แล้วฮะมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรืออะไรผมว่ามันคงไม่ใช่ฮะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ผมว่าได้ยินมาอีกแบบนึงแต่ผมไม่อยากจะไปพูด หน้าสื่อดีกว่าผมเหลือที่ไว้ให้เดินกันบ้างดีกว่า
อืม
นะครับ
เมื่อวานนี้ถึงขนาดบอกเลยนะผมเนี่ยหมายถึงคุณสามารถผมไม่เคยโดนมติขับออกจากพรรค อีกฝั่งหนึ่งน่ะเคยโดนมติ
เรื่องนั้นเนี่ย เรื่องนั้นมัน
คงจะหมายถึงผู้กองเลยนะหมายถึงร้อยเอกธรรมนัสเลยนะ
ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่า เรื่องเนี้ยผมไม่ได้ผมทำงาน ทางสภาผมทำงานทางการเมืองผมมีหน้าที่ของผมที่อยู่ในสภา
อืม อืม ครับ
แต่พอไอ้เรื่องเนี้ยตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กจนพวกผมไม่ตัวผมไม่รู้เรื่องครับ
อืมอืม
ตัวผมไม่รู้เรื่องจริงๆอันเนี้ยเราไม่ได้อยู่ในขั้นตอนตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเขาปลดหรือไม่ปลดอันนี้ผมและผมก็ยังไม่เคยไปดูด้วยว่า
อืม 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 อืม
เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้มันเป็นเรื่องเก่าเลยครับ
อ่า ผมจำได้
เดี๋ยวพูดไปมันจะผิด
คืออย่างนี้คือตอนนั้นเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสอยากจะไป ก็เลยขอให้พรรคมีมติผมจำได้ไม่ได้แปลว่าพรรคเขาจะไปขับเขาจริงๆตอนนั้นเนี่ยผมจำได้
ฮะ ครับ
คือขอร้องให้พรรคเอาผมออกเถอะผมจะได้ไปประมาณนั้น
มาอันนั้นเรื่องอีกเรื่องนะไม่ใช่เรื่องคุณสามารถ
อ่า
อันนั้นเรื่องตอนที่มีการขับออกของพลังประชารัฐถ้าอันนี้ผมจำได้
อ่า อืม
อันวันนั้นน่ะเหมือนมีไม่ใช่ ถ้าพูดอย่างนั้นไม่ได้ที่ออกข่าวมาเนี่ยคือพรรคขับพวกเราออกเพราะพวกเรา
อืม
ทำไม่ถูก
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นแย้ง
อ่า
ตอนนั้นเป็นอย่างนั้นครับ
อีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่งอ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นเป็นอย่างนั้น ตอนนั้นไม่ใช่
อืม อืม
ถ้านั่นคือสิ่งที่นักข่าวบอกว่าเราอยากจะไปแต่มันเราไม่ได้บอกอย่างนั้น
อืม อืม
ผมยังไม่พลาดครับ
<laughs> ยังไม่พลาด
อยู่
เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้เมื่อวานนี้เขาก็ยังบอกเนี่ย มาว่าอะไรนะรักลุงป้อมยิ่งกว่าพ่ออีกนะ
ใช่ยิ่งกว่าพ่อยิ่งกว่าเจ้านายค่ะ
แล้วผมผิดตรงไหน
เออต้องถูกขับออกจากพรรคเลยหรือ
เออ
ผม
แล้ว
ถามอย่างนี้ฮะ การรักอ่ะเราตอนเนี้ย ทุกคนบอกเรารัก
อืม
เรารักเรารักเราพูดว่ารักแต่ผมถามหน่อยว่าการกระทำอ่ะในการเมืองในบทบาทบริบททางการเมืองเนี่ย
อืม
คุณทำแล้วคุณรักจริงหรือเปล่าออกผลออกนี่เขาเรียกว่ารักเขาเรียกว่าหวังดีประสงค์ร้ายครับ
อืม
บริบททางการเมืองผมถามหน่อยว่าคุณทำอย่างนี้ได้เหรอ
อืม
มารยาททางการเมืองถ้าคุณทำอย่างเงี้ย
อืม
ต่อไปใครจะร่วมมือกับเราครับ ใคร
อืม
จะมาร่วมจับมือกับเรา
อืม
แล้วผมก็เชื่อภูมิใจไทยวันนี้มีเอกภาพ
อืม
คุณจะไปพูดชี้นำเขาคุณเป็นเด็กน้อยขนาดเนี้ย
อืม
คุณจะไปพูดเอ้ยภูมิใจไทยต้องมาไปยกกระทรวงแค่นี้ให้เขาผมฟังเขาผมเป็นเขาผมฟังผมโกรธนะ
อ๋อที่บอกว่าภูมิใจไทยมายกให้ลุงป้อมแน่เดี๋ยวกระทรวงนี้ไปกระทรวงนี้ไปอย่างนั้นถูกไหม
คุณเป็นใคร
อืม
คุณ ผมว่าวันนี้เรามาทะเลาะอะไรกับคนที่แบบ โอ้ พี่ยุพูดแทนผมบ้างดีครับ
อืม <laughs> คือคุณไผ่จะบอกว่าไม่มีราคาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อืม
นั่นพี่ยุพูดครับ
ไม่ใช่ผมคนลองให้ผมพยายามจะฟังดูว่าเอ๊ะมาทะเลาะอะไรกันอยู่แต่นี่ดู เขาบอกเขาแต่งเพลงแล้วบอกลุงป้อมผมแต่งเพลงนะ
ลุงป้อมชอบ
ลุงปู่เริ่มลุงป้อมตามใช่ไหม
ค่ะ
สานฝันลุงป้อมก็บอกเพราะดีปล่อยเลยเนี่ยเขาก็ยืนยันนะคุณไผ่นะ
เขา พี่ผมไม่ได้ยินอย่างนั้นน่ะสิ่งที่ผมได้ยินมาถ้าผมได้ยินอย่างนั้นผมจะกล้าออกมาพูดเหรอครับ
อืม
ผมไม่ได้ยินอย่างนั้นน่ะแล้วก็ไม่ได้มีคนห้ามผมอ่ะ
เออ
ถูกปะครับ
เออ
แล้วถ้ามีคนห้ามผมผมจะกล้าพูดเหรอครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ไม่ผมไม่มีใครห้ามผมเลย
คือตอนนี้ผมถามคุณไผ่ตรงๆนะในพรรคไม่ได้เป็นฝั่งลุงป้อมฝั่งหนึ่งฝั่งผู้กองฝั่งหนึ่งนี่ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืม
ก็ถ้าภาพมันออกมาแบบนั้นถ้าจะไปเจาะลึกเรื่องภาพอีกอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวจะคือถ้าจะแตกประเด็นกันอย่างเงี้ย
อืม
วันนั้นมี30กว่าคน
ใช่
30กว่าคนที่อยู่ในนั้นที่เหลือเนี่ยกำลังมา2คน
อืม อืม
เพราะว่าติดงานในพื้นที่
อืม
นะครับมาถึงช้านิดนึง
อืม อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องประชุมเพราะว่าเวลาประชุมมันต้องมีคนนั่งผลัดเวรกันนั่งเพราะงั้นมันก็จะโล่ง
อืม ครับ
นะครับเรานั่งคุยกันอยู่ตรงนั้นเราก็ถ่ายแบบมันเรียวๆอะฮะเรียว
อืม อ่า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 
อืม
ๆนะครับเรียวๆไม่ได้บอกว่าเอ้ยขาดคนนั้นมีคนนี้ไม่ใช่
อืม
มันทั้งหมดครับ
นี่คือเอกภาพกับบอกอย่างนั้นถูกไหม
ถูกต้องครับ
อืมอืม
นะครับ
เออ
มันถูกต้อง 100% ครับ
ไอ้คุณไผ่ถามจริงๆลุงป้อมบอกคุณไผ่ว่ายังไง
ก็ ท่านทำงานเนี่ยผมรู้สไตล์ก็ไม่ได้บอกว่าอะไรแต่ก็ไม่ได้ห้ามอะแล้วก็ไม่ได้มาบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ
อืม อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าผมออกมาอย่างนี้ท่านบอกว่าเอ้ยไม่ได้ผมก็ต้องทราบดิฮะผมก็ไม่ได้รับอะไรว่าได้ไม่ได้
อืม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 
นะครับ แล้วผมออกมาในทิศทางเดียวกันหมดออกมาในกรรมการบริหารผู้บริหารทั้งหมดเนี่ย
ทั้งพรรคอ่ะอืม
ผมว่ามันหนักแน่นกว่า
อืมอืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่อ้างลุงป้อมโทรหาลุงป้อมก็โทรหาผู้ร้อยเอกธรรมนัสโทรหาคุณไผ่โทรหาใครต่อใครปกติ
ปกติครับปกติก็ยังคุยกันอยู่เลยครับ
ไม่ได้บอกเฮ้ยอย่าไปทำอะไรสามารถอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับก็ไม่มีก็ไม่ได้มีไม่ได้ห้ามผมอะครับถ้าเขาไม่ให้เขาไม่เห็นดีกับผมทำเขาต้องโทรมาดิครับ
อืม อืมอืม
แต่วันนี้ผมประนีประนอมฮะผมประนีประนอมก่อนผมประนีประนอมไม่ได้เพราะว่าเราเข้าใจบริบทว่าเราจะไปไล่เลยอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
มันก็ไม่ถูกต้อง
อืม
แต่อาจจะต้องลดบทบาทกันนะฮะ
เอาแต่ เอาอันนี้ก็พูดตรงๆคือทำหนังสือขอให้ขับออกจากพรรคแต่ว่าเดี๋ยวจะให้โอกาส
ไม่ได้ขอครับหนังสือขับเลยครับ
ฮะยังไงนะ
หนัง
เรียนท่านหัวหน้าพรรค
หนังสือเป็นหนังสือขับออกจากพรรคเลยครับยื่นให้นายทะเบียน
เรียนท่านหัวหน้าพรรค สมาชิกที่มีรายนามชื่อดังต่อไปนี้ลงกันครบเลย
คือหนังสือเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วขับได้แล้ว
คือเรียกว่าหนังสือลงชื่อถ้าได้มาเป็นองค์ประชุมเมื่อไหร่นี่ก็มีมติเป็นทางการเลยถูกไหม
มันเป็นองค์ประชุมมันครบอะไรหมดแล้วฮะคือจะใช้หรือไม่ใช้เท่านั้นเอง
อ๋อ
ครับ
ขาดแต่หัวหน้าพรรคเซ็นเท่านั้นเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น เอาในมุมเขานะคุณไผ่นะขออนุญาต เขาบอก เขาอยากให้พลเอกประวิตรเป็นนายกเขาผิดตรงไหน
เขาอยากให้พลเอกประวิตรเป็นนายกเขาไม่ผิดครับแต่วันนี้มันใช่เวลาที่จะมามีการแต่งตั้งนายกไหมครับ
อืม
แล้วเราทำงานอยู่ในสภาเราทำงานร่วมกับรัฐบาลรัฐบาลเนี่ย
อืม
นายกเนี่ย
อืม
นโยบายของพลังประชารัฐนายกก็ช่วยขับดันไม่ว่าจะไล่ละพัน
อืม
สปก.เป็นโฉนดเนี่ย
อืมอืม
แล้วเราก็ยังอยากมีอะไรที่เราจะทำอีกเนี่ย
อืม
แล้วคุณมาทำอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้เป็นรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยคุณรับผิดชอบไหวไหม
อืม อืม อืม
คุณรับผิดชอบที่เราจะสานต่อนโยบายไม่ได้ผมหาเสียงเนี่ยผมไม่ได้บอกชาวบ้านเลยผมอยู่พรรคไหนไม่สำคัญให้เลือกตัวผม
อืม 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 อืม
ซึ่งผมก็ได้รับการเลือกตั้งมา
อืม
และผมก็ทำตามที่ผมพูดได้
อืม
ถูกต้องไหมครับ
อืมอืม
วันนี้เราแข่งกันที่ผลงาน เราไม่ได้มาเป่าประกาศกันว่ายังไงและในการที่จะเป็น
อืม
รัฐบาลไหมจะเป็นนายกไหมวันนี้มันยังไม่มันไม่ถึงเวลาที่ต้องพูดนี่ครับ
ครับ ครับ
แล้วคุณทำแบบนี้
อืม
มันทำให้พรรคร่วมเนี่ย คิดยังไงกับเรา
อืม
คุณมาบ้านเขาคุณจะขโมยของเขาอ่ะ
อืม
มันก็ไม่สมควร
อืม
ถูกปะครับ
อ่า
ไอ้บริบททางการเมือง
เพราะฉะนั้น
ไอ้วิธีการคิดวิธีอะไรเงี้ยผมว่าไม่มีใครเขาทำอย่างนี้ผมไม่เคยเห็นการปฏิวัติในประเทศไทยครั้งไหนเนี่ยถ้ามันมีนะผมว่ามันไม่มีแต่ว่าถ้ามันมีเนี่ย
อืม
ผมไม่เห็นใครเขาออกมาว่า เราจะปฏิวัติเราจะปฏิวัติรอเจอกันเจอกันอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันจะปฏิวัติสำเร็จไหมครับ
อ๋อนี่มาบอกหมดเลยเดี๋ยวพรรคก้าวไกลจะดันยุบจะมายกมือให้เราเดี๋ยวนายกนี้จะมีปัญหาแล้วเดี๋ยวเราจะดันรวมเสียงเท่าไหร่ยังไงใครเข้ามาพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่พอมันจะเอาเสียงที่นู่นเสียงที่นี่เสียงที่นั่นโอ้โหพูดอย่างนี้เขาบล็อกกันหมดแล้ว
อืมอืมอืม
นึกออกไหมฮะ
<laughs>
คือมันไม่มีใครเขาทำผมยังไม่เคยเห็นเวลาไมค์ไปจ่อปากผบ.พคนไหนเลยแล้วบอกว่าเตรียมตัวเดี๋ยวเจอกันเลยผมก็บอกว่าไม่มี
อืม ครับ ครับ อืม อ่า
ปฏิวัติ
แต่อย่างน้อยนะคุณไผ่นะคุณสามารถแกก็เคลมได้นะว่าแกเป็นคนเอาคุณวันเข้าพรรคนะ
เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
หมายถึงว่าก็ มีพลังอ่ะ เอาคุณวันแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดคุณเฉลิมโดนเพื่อไทยขับ คุณเฉลิมจะมาพลังประชารัฐเดี๋ยวจะมีคนโน้นคนนี้มาอีกเนี่ยเขาก็แสดงตัวแบบนั้นถูกไหม
ผมว่าผมฟังมาไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ
เอาฟังมาเป็นยังไงล่ะ
ผม คือพี่ครับคือผมกับพี่หนุ่มสนิทกัน
ฮะ
ผมไม่ขอก้าวล่วงดีกว่า
อืมอืมอืม
เดี๋ยวมันจะแตกประเด็น
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นแล้วพี่หนุ่มเองก็ไม่ได้บอกอะไรแบบนั้น
อืม อืม
ผมว่าถ้าพี่ยุอยากจะถามต้องถามพี่หนุ่ม
ครับครับ
นะครับ
คุ้นเคยกับคุณหนุ่มดีคุณวันดีมันไม่ใช่อย่างที่มาเคลมอย่างนั้นถูกไหม
ผมรู้จักครอบครัวนี้ตั้งแต่รุ่นพ่อสนิทกันครับ
อืมอืม
เป็นตอนที่
อ่า
อาเหลิมเป็นมท.6พ่อเป็นมท.2อยู่ตอนนั้น
ใช่คุณเรืองวิทย์นะฮะ
ครับครับครับ
คุณพ่อเรืองวิทย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องรู้ให้มันจบใช่ไหมหรือมันจะเดี๋ยวโต้กันไปโต้กันมาอีกอย่างนี้เนี่ยคุณไผ่
ผมเชื่อว่าจบแล้วครับ
จบแล้วก็คือออกจากสมาชิกพรรคแน่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมว่าเรื่องนี้จบแล้วแหละ
เรื่องที่จบ แปลว่าคุณสามารถจะต้องหยุด
ใช่ครับ ไม่หยุดก็ต้องออกครับ
ไม่หยุดก็ต้องออก
ครับ
เดี๋ยวรอดูกันได้ครับได้เดี๋ยวติดตามดูขอบคุณมากคุณไผ่เช้านี้มาอัปเดตกัน
ขอบคุณครับพี่ยุครับน้องไบร์
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากเลยครับ
ทครับขอบคุณครับ
ะค่ะ
คุณไผ่ลิกค์นะฮะ ต้องหยุดให้ วางเนี่ย ไอ้ดูคุณสามารถโพสต์ไหม
หยุดหรือยัง
หยุดไหม เมื่อเช้านี้โพสต์ไหม เกิดโพสต์อีกว่าลุงป้อมเรียกไปหา ไม่ใช่ไหมหรือยังไงเอาไปฟังเมื่อวานนี้หน่อยไหม
ค่ะ ที่สภา
ดูบรรยากาศ
ค่ะ
บรรยากาศตอนที่ไปที่สภาเนี่ยแล้วทำให้คุณไผ่บอกโอ้โห
ค่ะ
ขนาดนี้เหรอไหน ให้ ฮะ มาเร็วสิ
คิดว่าผมไม่ได้ทำอะไรให้พรรคผมคิดว่าผมไม่ได้ทำอะไรให้พรรคเสียหาย สิ่งที่ผมทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็ทำในนามส่วนตัว ผมไม่เคยใส่เสื้อพรรคพลังประชารัฐไปด่านายก ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินคิดว่าเสียหาย คุณเศรษฐาก็ฟ้องผมได้ แต่ปรากฏว่าตั้งแต่พูดมาจนถึงปัจจุบัน คุณเศรษฐาไม่เคยฟ้องผมแม้แต่คดีเดียว ไม่เคยมีสสพรรคเพื่อไทย ไม่เคยมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยออกมาตอบโต้ผมแม้แต่คนเดียว แต่กลับกัน พรรคพลังประชารัฐเดือดร้อนแทนนายกรัฐมนตรี ผมก็เลยงง ว่า พรรคเป็นพรรคลูกไล่ หรือพรรคร่วมรัฐบาล คำว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่พรรคลูกไล่หรือพรรคตากขานะครับพรรคพลังประชารัฐเรามีแคนดิเดตนายกคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถ้าผมจะเชียร์ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วผมผิดเหรอครับ ผมจะต้องถูกขับออกจากพรรคเหรอครับ ผมไม่เคยถูกขับพ้นพรรคครับแต่คนพูดเคยถูกขับหรือเปล่าพี่สื่อมวลชนก็คงไปรู้ ไอ้เรื่องที่แล้วก็ทำผมมาทีหนึ่งแล้ว ทำให้ผมเสียหายมาทีหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นผมอ่อนทางการเมืองทุกคนก็เข้าใจว่าผมเป็นคนเลวผมเป็นคนชั่ว แต่วันนี้ทางมหาลัยก็ตอบแล้วว่าผมไม่ผิดทางพรรคไม่คิดจะขอโทษผมหน่อยหรอครับผมบอกว่าวันที่14 สิงหาไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าคุณเศรษฐาจะรอดหรือจะโดน แต่การเตรียมความพร้อมในฐานะพรรคการเมืองมันต้องทำ เราจะเป็นพรรคร่วมอย่างเดียวเลยเหรอครับเราไม่คิดจะเป็นพรรคแกนนำเลยเหรอครับ ผมถามว่าสส40 สสที่แอบอ้างกันอย่างนั้นน่ะไม่เคยคิดจะชูพลเอกประวิตรเป็นนายกบ้างเหรอครับไม่คิดจะให้พลเอกประวิตรมันมีตำแหน่งแห่งหนอะไรในรัฐบาลเพื่อจะแก้ปัญหาให้ประชาชนเลยเหรอครับหรือว่าวันนี้ที่ท่านนั่งอยู่แล้วมันเพียงพอแล้ว ผมในฐานะสมาชิกพรรค แล้วรักพลเอกประวิตรยิ่งกว่าพ่อ ยิ่งกว่าเจ้านาย เพราะถือว่าท่านเป็นคนให้โอกาสทางการเมืองผม ผมก็จะทำจนสุดทางครับ แต่ถ้ามันไม่ไหวแล้วชีวิตผมก็ต้องเดินต่อ ทางการเมืองไม่มีใครกลัวใครทั้งนั้นครับคนเก่งคนดีอยู่ไหนก็ได้ครับ ไม่คุยครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากผม ผมถึงบอกไงว่าไอ้กระบวนการครั้งที่แล้วผมรู้เลยว่าใครทำผมแต่ผมไม่พูดแล้วผมอโหสิกรรมให้แต่วันนี้มาขอโทษผมหน่อยก็ดีนะครับ แล้วเรื่องของผมเคยเข้ากรรมการบริหารพรรคไหมก็ไม่มีพลเอกประวิตรเคยปลดผลไหมก็ไม่มีแต่ข่าวลงกันเต็มไปหมดไปแล้วผมเป็นคนชั่วผมเป็นคนเลวผมเป็นคนต่ำช้ามันยุติธรรมกับผมไหมผมเนี่ยอดทนนะวันนี้ผมไม่ใหม่แล้ว ผมอยู่มาหลายปีแล้วผมไม่ยอม ตายคนเดียว ผมไม่ยอมให้ถูกกระทำฝ่ายเดียวแล้ว
นั่น เมื่อครั้งนั้นเนี่ยมันมีกรณีคุณสามารถตอนนั้นเป็นผู้ช่วย เขาเรียกอะไรนะผู้ช่วยรัฐมนตรี
ค่ะ
กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี
ค่ะ
ยุติธรรม
ค่ะ
แล้วมันมีกรณีข้อกล่าวหาเรื่องให้คนไปสอบแทนแต่ตอนหลังเนี่ยทางมหาลัยเขายืนยันว่าไม่จริง
ค่ะ ค่ะ
คุณสามารถเนี่ยบริสุทธิ์
ค่ะ
ประมาณนั้นแกก็มีความรู้สึกตอนนั้นทำผมอ่ะ
แล้วไม่เห็นมีใครขอโทษผมเลยอ่ะ
โกรธแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ไหมคุณสามารถ แต่ขณะนี้ยังไงต่อ คือจริงๆนะ
อันนี้หนังสืออะไรคะ
ให้ ลุงป้อมไปตอนไหนอ่ะ
วันนี้
คือฟังลุงป้อมมาชัดสุด ใช่ไหม คือต่างฝ่ายก็อ้างลุงป้อมอ่ะนี่ท่านี้ อันนี้ตะกี้เห็นภาพไหมปิดเบอร์ไว้สักนิดหนึ่งนะ คุณเห็นไหมลุงป้อมโทรมาโลโลเลยอยากให้กำลังใจจ๊อบ
อืม
จ๊อบเป็นชื่อเล่นนะ
เนี่ยค่ะ
นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม แล้วบางช่วงถึงขนาดบอกนี่คุณดูรูป ถ้าไม่เป็นลูกรักเนี่ยด้วยความเคารพนะคุณสามารถ
ชี้ให้ดูว่าลุงป้อมยิ้ม
นี่เห็นไหมตอนที่ผมวิดีโอคอลอ่ะ วิดีโอคอลตอนที่แต่งเพลงอะไรนะ
โอ้ท่านแต่ง2เพลงอ่ะ
อันนั้นน่ะ
ลุงป้อมมอบหัวใจให้คนไทย
นี่เห็นไหม ดูเถอะ แล้วซูมให้ดูลุงป้อมยิ้มเห็นไหม
ค่ะ
อ่ะพวกคนดู ลุงป้อมยิ้ม
บอกนี่ลูกน้องถ่ายไว้ผมไม่รู้ตัวเลย
นี่เห็นไหม
ค่ะ
ลุงป้อมยิ้ม
ค่ะ
เจ้าตัวยืนยันอย่างนั้นสิ วันนี้จะหยุดแล้วไม่หยุดเช็คด่วนเลย นี่เห็นไหม
แต่เหมือนตั้งแต่เมื่อคืนจะเงียบไปแล้วนะคะ
เงียบตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ
ค่ะเพราะยังไม่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมอ่ะ
มีไหม เฮ้ย ดูให้ดี นี่วันนี้เรามีเรื่องต้องชำระสาสางไม่ใช่คุณสามารถเรื่อง การเมือง
ค่ะ
เดี๋ยวมีประเด็นเรื่องสกอีกนะ
ค่ะ
คนอื่นอาจจะไม่ได้นำเสนอสักเท่าไหร่เราต้องเกาะติดสักหน่อย
สภากทม.